นะคะลูก มีช่วยเหรอ มีช่วยใคร ช่วยอยู่ยูไปปลุกป๊าป๊าใช่ไหม โอเค จ้ะหมามีอุ้มจ้ะ ยูสา เดี๋ยวเราไปปลุกป๊าป๊านะ พอไปถึงยูยูบอกว่าป๊าจ๋าตื่นตื่นตื่นไหนลองพูดสิ เอานิ้วออกก่อน ป๊าจ๋า พูดเลย ตื่นตื่นตื่น โอเค ยูยูป๊าตื่นแล้วเดี๋ยวหนูเรียกเลยนะคะเอาเคาะเคาะเร็ว เรียกด้วยค่ะ
ป๊าป๊า
เรียกดัง ๆ เลย
ป๊าป๊า
บ้าตื่นแล้ว
<laughs> มานี่
โอเคจ้าเต้นกันแดดราชิมีอีกไหม
มีจ้า นี่เพิ่งซื้อมา
อะไรจ้า
ไหนดูสิ ไม่ใช่ดูราชิ ดูตัวเองแหละ <laughs> ราชิไหน โอ้โห ตัวแค่นี้รีวิวเป็นแล้ว